นะคะ
อกผายไหล่ผึ่ง
เวลาหายใจออกร้องคำว่าอายาวๆพร้อมกับเคลื่อนฝ่ามือออกจากกันให้มากที่สุด
แอนอก ขยายปอดออก อย่ากัก
หายใจเข้าค่ะ เคลื่อนฝ่ามือมาด้านหน้า ประกบกันด้านหน้า หายใจออกร้องคำว่าอา ปล่อยเลื่อนออกจากกันให้มากที่สุด
มันจะไปสะเทือนที่กระดูกหลังเราเลยนะ ตรงไหนมันติดมัน ล้างไว้เราแบะมันออก
หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจออก อ่าผ่อนคลายให้สบายนะคะ เอาเท่าที่เรารู้สึกตัว ท่าต่อไปท่าที่สิบเอ็ดนะคะ ผู้หญิงเอามือขวาประกบบริเวณสะดือ
ผู้ชายจะเป็นหยางผู้หญิงจะเป็นหยินนะ
ส่วนผู้ชายใช้มือซ้ายนะคะ ประกบบริเวณสะดือสะดือนะคะ
ก็ประกบตามเขาอะ
มือที่เหลือ
จะมีหยินหยางของมัน
ประกบลงไป เวลาหายใจเข้านะคะ ให้เงยหน้าขึ้นท้อง เวลาหายใจออกโน้มตัวไปข้างหน้าขนานกับพื้น
ดันเข้าไปสะดือสะดือมันจะเป็นจุดจุดหนึ่งของพลังชีวิตนะ
กดท้องเข้าไป ร้องคำว่าอา ยาวๆ
เรากดมันเข้าไป พยายามนวดบ่อยๆตัวนี้นะคะมันจะมีท่านวดของมัน
หายใจเข้า แขนราบขึ้น
จุดสะดือนี้จะเป็นจุดรวมพลังจุดหนึ่ง
เข้า หายใจออกโน้มตัวไปข้างหน้ากดท้องเข้าไป
เขาเรียกว่าจักระ
หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ
กดมันออก พอเข้าเสร็จมันจะเปลี่ยนสภาพเลยนะ ออกซิเจนเนี่ย เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะ หายใจเข้า เอาอากาศอยู่
เสร็จแล้วให้นวดท้องนะคะ
อ่า กระตุ้น
กดท้องเข้าไป
จุดจักระ
ผู้หญิงนวดท้องจากขวาไปซ้าย ผู้ชายนวดท้องจากซ้ายไปขวานะคะ ผ่อนคลายให้สบายค่ะ
น่าจะเป็นจักระที่สามได้สะดือ กระตุ้นมันที่เมื่อวานที่เปิดให้ดูจักระเจ็ดอะไรเงี้ย
อ่า ท่าต่อไปนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่สิบสองนะคะ มือประกบกันด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยมือโอเค
ถูนะ อันนี้จะเป็น
ผ่อนคลายให้สบาย
หลักสูตรออร่าโอสถมือออร่าบำบัดการสัมผัสมือแบบเนี้ยจะรู้สึกผ่อนคลายนะ
หลังจากที่เราฝึกหายใจแล้วนะคะอาจจะอยู่แบบเอียงค้าง ผ่อนคลายให้สบายถ้ารู้สึกสบายก็อีก
คนไหนนอนไม่หลับพยายามสัมผัสมืออย่างเงี้ยแล้วก็หลับเลย เป็นยานอนหลับนะเนี่ย
ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจนเรารู้สึกว่าฝ่ามือเราร้อนนะคะเขาเอามือมาลูบดูบริเวณหน้า
นอน
บริเวณไหนที่เรารู้สึกว่าเราจะร้อนนะคะ คลายกล้ามเนื้อนะคะให้ผ่อนคลายนะคะบริเวณแขนบริเวณปลายมือนะคะเอาเท่าที่เรารู้สึกว่าสบายนะคะ อันนี้ก็คือการฝึกหายใจโดยเบาๆถ้าเราหายใจเร็ว
อ่ะจบแล้ว